เก็บเงิน หนึ่งแสน บาทกับหาเงิน หนึ่งแสน บาท แบบไหนง่ายกว่ากัน วันนี้เรามีหัวข้อที่หลายคนสงสัย และอาจจะเป็นคำถามที่อยู่ในใจของท่านผู้ฟังหลายท่าน นั่นคือ ระหว่างการเก็บเงินให้ได้ หนึ่งแสน บาทกับการหาเงินให้ได้ หนึ่งแสน บาท แบบไหนที่ง่ายกว่ากัน คำถามนี้ฟังดูเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วมีมิติที่น่าสนใจมากมาย และวันนี้เราจะมาพูดคุยกันทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก่อนจะเริ่ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการเงินในทุกสัปดาห์นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มพูดคุยว่าอะไรง่ายกว่ากัน ดิฉันอยากจะให้เราเข้าใจก่อนว่า การเก็บเงินกับการหาเงินนั้นต่างกันอย่างไร การเก็บเงิน หนึ่งแสน บาทหมายถึงเรามีรายได้ประจำอยู่แล้ว แต่เราต้องหาวิธีจัดการกับรายได้นั้น ให้เหลือพอที่จะสะสมจนครบ หนึ่งแสน บาท ซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวกับการควบคุมค่าใช้จ่าย การมีวินัย และการวางแผนทางการเงิน ส่วนการหาเงิน หนึ่งแสน บาท หมายถึงการที่เราต้องสร้างรายได้ให้ได้รวมทั้งหมด หนึ่งแสน บาท อาจจะเป็นการทำงานหลัก งานเสริม ธุรกิจส่วนตัว หรือการลงทุนก็ได้ ซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวกับการหาโอกาส การพัฒนาทักษะ และการลงแรง ถ้าถามว่า แล้วอะไรง่ายกว่ากัน จริงๆคำตอบคือ มันขึ้นอยู่กับ เชื่อว่าหลายคนคงคาดหวังคำตอบนี้ ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้ว มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย รายได้ปัจจุบันของคุณเป็นเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายจำเป็นของคุณสูงแค่ไหน คุณมีทักษะพิเศษอะไรที่สามารถนำไปหารายได้เพิ่มได้ไหม คุณมีเวลาว่างมากแค่ไหน คุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีโอกาสหรือไม่ ยกตัวอย่าง คนที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีค่าใช้จ่ายจำเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จะเก็บให้ได้ หนึ่งแสน แทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่ถ้าเขามีทักษะพิเศษ เช่นทำ graphic เก่ง อาจจะรับงานฟรีแลนซ์หารายได้เพิ่มจนถึง หนึ่งแสน บาทได้เร็วกว่า ในทางกลับกัน คนที่มีเงินเดือน ห้าหมื่น บาท มีค่าใช้จ่ายแค่ สองหมื่นห้าพัน บาท อาจจะเก็บเงินให้ได้ หนึ่งแสน ภายใน สี่ถึงห้า เดือนได้สบายๆ โดยไม่ต้องหารายได้เพิ่มเลย เอาละทีนี้เรามาลงลึกในรายละเอียดของแต่ละวิธีกันดีกว่า การเก็บเงิน หนึ่งแสน บาท เรามาเริ่มที่การเก็บเงิน หนึ่งแสน บาทกันก่อน สำหรับคนที่มีรายได้ประจำ การเก็บเงิน หนึ่งแสน บาทมีกลยุทธ์อย่างไรบ้าง ดิฉันขอเสนอเทคนิคง่ายๆดังนี้ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ระบุให้ชัดเจนว่าคุณจะเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่ เพื่อให้ถึง หนึ่งแสน บาทในระยะเวลาเท่าไหร่ ยิ่งคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน ยิ่งทำให้การเก็บเงินมีทิศทาง สมมติว่าคุณสามารถเก็บเงินได้เดือนละ ห้าพัน บาท นั่นหมายความว่าคุณจะใช้เวลา ยี่สิบ เดือน หรือประมาณ หนึ่ง ปี แปด เดือนในการเก็บเงินให้ครบ หนึ่งแสน บาท สอง ใช้หลักการเก็บก่อนใช้ Pay yourself first เมื่อได้รับเงินเดือน ให้หักเงินออมไปเก็บก่อนเลย อย่ารอให้เหลือแล้วค่อยเก็บ เพราะโอกาสที่จะไม่เหลือนั้นสูงมาก คุณอาจจะเปิดบัญชีออมทรัพย์อีกบัญชีหนึ่ง แล้วตั้งระบบหักเงินเข้าบัญชีนั้นอัตโนมัติทุกวันที่เงินเดือนออก ทำแบบนี้ คุณจะไม่รู้สึกเจ็บปวดกับการเก็บเงิน เพราะเหมือนเงินไม่เคยผ่านมือคุณเลย สาม ทำบัญชีรายรับรายจ่าย และตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ลองสำรวจค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน ว่ามีอะไรที่ไม่จำเป็นบ้าง เช่นค่ากาแฟวันละแก้ว ถ้าแก้วละ หกสิบ บาท เดือนหนึ่งก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้ว ถ้าคุณลดลงเหลือสัปดาห์ละครั้ง คุณจะประหยัดได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน หรือค่าสมาชิก Netflix Disney Spotify Premium ถ้าคุณมีทั้งหมด นั่นก็ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทต่อเดือน คุณอาจจะเลือกเก็บไว้แค่บริการเดียวที่ใช้บ่อยที่สุด ลองคิดง่ายๆ ถ้าคุณประหยัดได้เดือนละ สองพัน บาท ในระยะเวลา หนึ่ง ปีคุณก็จะมีเงินเก็บเพิ่ม สองหมื่นสี่พัน บาทแล้ว สี่ เพิ่มมูลค่าให้เงินออมด้วยการลงทุน การเก็บเงินไม่ได้หมายถึงการเอาเงินไปฝากธนาคารเพียงอย่างเดียว คุณสามารถนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่นพันธบัตรรัฐบาล กองทุนรวมตราสารหนี้ หรือกองทุนรวมตลาดเงิน ซึ่งอาจให้ผลตอบแทนดีกว่าดอกเบี้ยเงินฝาก ยกตัวอย่าง ถ้าคุณเก็บเงินได้เดือนละ สี่พัน บาท และนำไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทน สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ภายในระยะเวลา สอง ปี คุณจะมีเงินประมาณ หนึ่งแสน บาท เร็วกว่าการเก็บเฉยๆประมาณ หนึ่ง เดือน แต่การเก็บเงินก็มีความท้าทายอยู่หลายข้อนะคะ หนึ่ง การขาดวินัย หลายคนตั้งใจว่าจะเก็บเงิน แต่พอเห็นโฆษณาลดราคา หรือมีของใหม่ออกมา ก็อดใจไม่ไหว สอง แรงกดดันทางสังคม เช่นเพื่อนชวนไปเที่ยว กินข้าวร้านหรู งานสังสรรค์ งานแต่งงาน หรือวันเกิด ที่ทำให้เราต้องใช้เงินเพิ่ม สาม เหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่นเจ็บป่วย รถเสีย คอมพิวเตอร์พัง ที่ทำให้แผนการออมสะดุด สี่ รายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายพื้นฐาน ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับหลายคนที่มีรายได้น้อย ดิฉันขอยกกรณีตัวอย่าง คุณมิ้นพนักงานออฟฟิศเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท เธอใช้วิธีแบ่งเงินเดือนเป็นสัดส่วน ห้าสิบถึงสามสิบ ติดลบ ยี่สิบ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้จ่ายจำเป็น ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอาหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้จ่ายส่วนตัว และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บออม นั่นคือ เก็บเดือนละ ห้าพัน บาท แล้วเธอยังลดค่าใช้จ่ายลง โดยการทำอาหารไปกินเองที่ออฟฟิศ ประหยัดได้อีกเดือนละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นเก็บได้เดือนละ หกพัน บาท เธอใช้เวลา สิบเจ็ด เดือน หรือ หนึ่ง ปีครึ่ง ก็เก็บได้ หนึ่งแสน บาท โดยไม่ได้หาเงินเพิ่มเลย การหาเงิน หนึ่งแสน บาท ทีนี้เรามาดูอีกด้านกันบ้าง การหาเงินให้ได้ หนึ่งแสน บาท มีวิธีการอย่างไรบ้าง การหาเงิน หนึ่งแสน บาทมีหลายวิธี แต่ดิฉันจะแนะนำวิธีที่คนทั่วไปทำได้จริง หนึ่ง รับงานพิเศษ ฟรีแลนซ์ ตามทักษะที่มี ทุกคนมีทักษะบางอย่างที่สามารถนำมาสร้างรายได้ได้เช่น ถ้าคุณเขียนภาษาอังกฤษได้ดี คุณสามารถรับงานเขียนบทความ แปลเอกสาร ถ้าคุณถ่ายรูปเก่งคุณสามารถรับถ่ายภาพงานแต่งงานงานอีเวนต์ ถ้าคุณสอนหนังสือเก่งคุณสามารถรับสอนพิเศษ ถ้าคุณทำอาหารเก่งคุณสามารถรับทำอาหารกล่องทำขนม วิธีนี้ดีตรงที่คุณไม่ต้องลงทุนมาก และเริ่มทำได้เลย เช่นถ้าคุณรับสอนพิเศษชั่วโมงละ สามร้อย บาท สอนวันละสองชั่วโมง สัปดาห์ละห้าวัน คุณจะมีรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ภายใน แปดถึงเก้า เดือน คุณก็จะมีเงิน หนึ่งแสน บาทแล้ว สอง ขายของออนไลน์ ยุคนี้ ทุกคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ได้ง่ายๆ คุณไม่จำเป็นต้องมีสินค้าของตัวเองด้วยซ้ำ แต่สามารถใช้วิธีรับมาขายไป dropship ได้ เช่น คุณเห็นว่า เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้ราคาถูก กำลังฮิต คุณสามารถลงโฆษณาขายก่อน แล้วค่อยไปซื้อมาเมื่อมีคนสั่ง โดยบวกกำไรเพิ่ม สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าสินค้าราคา หนึ่งพัน บาท คุณขาย หนึ่งพันสองร้อย บาท ได้กำไรชิ้นละ สองร้อย บาท ถ้าขายได้เดือนละ ยี่สิบ ชิ้น คุณจะมีกำไร สี่พัน บาทต่อเดือน อาจจะใช้เวลาประมาณ สอง ปีกว่าจะได้ หนึ่งแสน บาท แต่ถ้าคุณขยายกิจการ หาสินค้าเพิ่ม หรือขายสินค้าที่มีกำไรมากขึ้น ก็อาจจะเร็วขึ้น สาม สร้างคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดีย ทำคลิปลง YouTube Instagram สร้างรายได้จากยอดวิว หรือการร่วมงานกับแบรนด์ แต่วิธีนี้ต้องใช้เวลาสร้างฐานผู้ติดตามก่อน อาจจะไม่ได้เงินในระยะสั้น แต่ถ้าคุณมีผู้ติดตามมากพอ รายได้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างยูทูบเบอร์มือใหม่ ที่มียอดวิว หนึ่งแสน วิวต่อเดือน อาจจะมีรายได้ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือนจาก AdSense แต่ถ้ามีคนติดตาม หนึ่งแสน คน อาจจะรับงานรีวิวสินค้าได้ครั้งละ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับแบรนด์และประเภทคอนเทนต์ สี่ ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่ม เช่น หุ้น คริปโต หรืออสังหาริมทรัพย์ แต่วิธีนี้มีความเสี่ยง และต้องมีเงินลงทุนตั้งต้น คนที่ประสบความสำเร็จกับวิธีนี้ เช่นคุณตั้ม ที่เริ่มลงทุนในหุ้น โดยใช้เงิน สองหมื่น บาท ภายใน สอง ปี พอร์ตของเขาเติบโตเป็น หนึ่งแสน บาท โดยเขาใช้วิธีการศึกษาหุ้นอย่างจริงจัง เลือกลงทุนในบริษัทที่มีพื้นฐานดี และมีวินัยในการลงทุน ความท้าทายของการหาเงิน หนึ่งแสน บาทได้แก่ หนึ่ง คุณต้องมีทักษะที่ตลาดต้องการ ถ้าไม่มี ก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติม ซึ่งอาจจะใช้เวลา สอง การแข่งขันสูง โดยเฉพาะในยุคที่ทุกคนหารายได้เสริม คุณต้องหาจุดขายหรือจุดแข็งของตัวเองให้เจอ สาม ต้องมีเวลาและแรงงาน การหารายได้เสริมหมายถึงเวลาว่างของคุณจะหายไป คุณอาจจะต้องทำงานในวันหยุด หรือหลังเลิกงาน สี่ อาจต้องมีเงินลงทุนก่อนเช่นการขายของหรือการลงทุนต้องมีเงินตั้งต้น ห้า มีความเสี่ยงรายได้ไม่แน่นอนบางเดือน อาจจะได้มากบางเดือนอาจจะไม่ได้เลย ยกตัวอย่าง คุณหนิงเริ่มทำขนมขายออนไลน์ โดยเริ่มจากการลงทุนซื้ออุปกรณ์ และวัตถุดิบ ห้าพัน บาท ขายบราวนี่กล่องละ หนึ่งร้อย บาท มีต้นทุน สี่สิบ บาท กำไรกล่องละ หกสิบ บาท เธอขายได้วันละ สิบ กล่อง กำไรวันละ หกร้อย บาท เดือนหนึ่งขายได้ ยี่สิบห้า วัน หยุดสัปดาห์ละ หนึ่ง วัน กำไรเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ใช้เวลาประมาณ เจ็ด เดือน ก็ได้กำไร หนึ่งแสน บาท แต่ในความเป็นจริง เธอต้องเจอปัญหาสารพัด เช่นบางวันก็ไม่มีคนสั่ง บางวันวัตถุดิบราคาแพงขึ้น บางวันเตาเสีย ต้องซ่อม บางเดือนมีคู่แข่งเยอะ ทำให้ยอดขายลดลง ตอนนี้เราได้พูดถึงทั้งการเก็บเงิน และการหาเงินให้ได้ หนึ่งแสน บาทแล้ว ถึงเวลาตอบคำถามสำคัญ อะไรง่ายกว่ากัน จากข้อมูลที่เราได้พูดคุยกันมาดิฉันขอสรุปว่า สำหรับคนที่มีรายได้ดีอยู่แล้ว และมีค่าใช้จ่ายที่ควบคุมได้ การเก็บเงินน่าจะง่ายกว่า เพราะแค่มีวินัย วางแผนให้ดี ไม่ต้องลงแรงหรือเรียนรู้ทักษะใหม่เพิ่มเติม แต่สำหรับคนที่มีรายได้น้อย หรือมีภาระค่าใช้จ่ายสูง การหาเงินเพิ่มอาจจะง่ายกว่า โดยเฉพาะถ้ามีทักษะที่สามารถนำไปสร้างรายได้ได้ทันที ในแง่ของเวลา การหาเงินอาจเร็วกว่า เช่นถ้าคุณขายบ้าน ขายรถ หรือปิดดีลใหญ่ได้ คุณอาจจะได้เงินหนึ่งแสนบาทในเวลาไม่กี่วัน แต่โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ในขณะที่การเก็บเงินต้องใช้เวลาสะสม แต่มีความแน่นอนมากกว่าถ้าคุณตั้งระบบให้ดี แต่คำแนะนำที่ดีที่สุดของดิฉัน คือทำทั้งสองอย่างควบคู่กัน พยายามลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และมีวินัยในการเก็บออม ในขณะเดียวกันก็มองหาโอกาสในการเพิ่มรายได้ นำเงินที่เก็บได้ไปลงทุนต่อยอดเพื่อให้เงินงอกเงย ตั้งระบบการเงินอัตโนมัติ เช่นการหักเงินออมอัตโนมัติ หรือการลงทุนอัตโนมัติ ศึกษาความรู้ทางการเงินเพิ่มเติม เพื่อบริหารเงินให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ระหว่างเก็บเงินหนึ่งแสนกับหาเงินหนึ่งแสนดิฉันขอสรุปประเด็นสำคัญดังนี้ เก็บเงินหนึ่งแสนบาท ต้องใช้วินัยและความอดทนในการออมเงินอย่างต่อเนื่อง ต้องควบคุมค่าใช้จ่าย ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ใช้เวลานานกว่าจะสะสมถึงเป้าหมาย โดยเฉพาะถ้ามีรายได้ไม่สูง มีความเสี่ยงต่ำ เพราะเป็นเงินที่มีอยู่แล้ว เป็นการสร้างนิสัยการออมที่ดีในระยะยาว หาเงินหนึ่งแสนบาท ต้องสร้างรายได้เพิ่ม อาจผ่านการทำงานพิเศษ ทำธุรกิจเสริม หรือการลงทุน อาจได้เงินเร็วกว่าการออม แต่มักมาพร้อมความเสี่ยงที่สูงกว่า ต้องใช้ทักษะ ความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างรายได้ เปิดโอกาสให้เติบโตทางการเงินได้มากกว่า ไม่มีเพดานจำกัด อาจต้องลงทุนเวลาและทรัพยากรก่อนจะเห็นผลตอบแทน การเลือกวิธีไหน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเงิน เป้าหมาย และช่วงเวลาที่ต้องการให้สำเร็จ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การผสมผสานทั้งสองวิธี มักจะเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสมที่สุด คือทั้งพยายามเก็บออมจากรายได้ที่มี และหาช่องทางเพิ่มรายได้ไปพร้อมกัน